งานค่ะ TikTok Award ค่ะสำหรับเราเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีใจมาก ๆ ครับ จริง ๆ งานนี้เป็นงานที่พวกเราสองคนแบบอยากมานานแล้วครับเพราะว่าเราก็เคยเป็นเด็กสองคนที่แบบชอบเล่น
ใช่
TikTok เนาะ
ครับ
จริง ๆ เล่นทุกวันอยู่แล้วก่อนไปทำงานก่อนนอนอะไรเงี้ยครับ
ใช่
ระหว่างวันแล้วก็รู้สึกว่างานนี้เป็นอีกงานหนึ่งที่เราได้รับเกียรติแบบมีชื่อเข้าชิงอะไรเงี้ยครับ เราก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหเป็นเป็นเกียรติมากที่ครั้งหนึ่งเราจะแบบได้เข้าชิง เพราะว่าทุกคนที่เป็นนอมินีคือ มีคุณค่าในแบบของตัวเองทุกคนเลย แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ เก่งน้ำปิงก็อยากมาเห็นว่าพี่ๆคนอื่นแบบ creator ตัวจริงเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็ I love TikTok I love TikTok I love TikTok very much ครับ
I love TikTok
ฮะ พี่คะหนูยังไม่ได้ถามอะไรเลย ค่ะ โอเค
ครับ
โอเคอะเดี๋ยวก่อนฉันจัดสมองก่อน
<laughs>
พี่หนูขอห้านาที โอเคอะโอเคนะเข้าเรื่องเลยเนาะโอเคอะอ่ะดูเด็กๆพี่ขอนิดนึงเนาะมันมันมีดราม่าสำหรับน้ำปิงเรื่องนิดนึงก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยเออพี่ปิงแบบ
ครับ ครับ
มันเรียกว่าโซเชียลมันแรงอะไรอย่างเงี้ยพี่พี่ปิงอยากบอกอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อันนี้เรื่องเรื่องหมายถึงเรื่องโหวตเหรอครับ
กับกับน้องโฟร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จริง ๆ ส่วนตัวก็เห็นครับ เห็นว่ามันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นใน Social แล้วโดยเฉพาะแพลตฟอร์ม TikTok อะไรเงี้ย เป็นแพลตฟอร์มที่คนเข้าถึงเยอะมาก เป็นแพลตฟอร์มที่เข้าถึงคนไทยในทุกช่วงวัย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องคิดต่อมาคือ คนที่เข้ามาเล่น TikTok เนี่ย พอมีหลายอายุ มีน้องๆประถม น้องๆมัธยม คนที่ทำงานแล้ว เพราะฉะนั้นมีคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจในบางประเด็น บางคนเห็นว่าสิ่งนี้มันคือทั้งหมดของชีวิตน้ำปิงเลย มันคือการโหวตที่โหเราต้องทุ่มเท เราต้องหยิบนั่นโน่นนี่ออกมาแบบเพื่อเอามาห้ำหั่นกัน แต่สุดท้ายเราลืมคิดไปว่าสิ่งที่เราหยิบออกมาบางทีมันไปทำร้ายคนอื่น โอเค มันมาจากความตั้งใจของแฟนคลับที่มองว่าอุ๊ยเขารักเรานะเขาถึงทำแต่ว่าความรักต้องพิจารณาให้ดีว่าสิ่งที่เรารักเรารักเขาถูกวิธีหรือเปล่า เพราะว่าน้ำปิงก็เป็นศิลปินคนหนึ่งที่เวลาเจอแบบนี้เราก็จะรู้สึกว่าเออเราเสียดายความรักที่แฟนคลับมีให้มันมันกลับกลายเป็นอะไรที่กลับมาทิ่มแทงพวกเราเองไม่ใช่แค่น้ำปิงพี่เก่งด้วยอะไรเงี้ยครับเราก็เลยคิดว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าครั้งนี้แหละ มาตระหนักร่วมกันดีกว่าว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้มีผลอะไรเลยเนาะกับกับพวกเราเพราะว่าพวกเราก็ยังเจอน้องโฟร์ทยังเป็นศิลปินยังเป็นเพื่อนพี่น้องในวงการที่น่ารักกันอยู่ แล้วก็เรายังอยากสร้างสังคมที่มัน healthy อะสังคมแฟนคลับที่มันแบบน่ารักอะเพราะฉะนั้นหนึ่งสิ่งที่เราอยากสร้างก็คือเราไม่อยากให้ทุกคนต้องมาทำร้ายซึ่งกันและกัน คืออยู่ในพื้นที่ของตัวเองโดยเฉพาะแฟนคลับของน้ำปิงก็ช่วงนี้เห็นว่าดีขึ้นมากแล้วครับ ก็เลยแบบดีใจที่แฟนคลับเราก็เริ่มรู้แล้วว่าอะไรที่ควรทำหรือว่าอะไรที่ควรเลี่ยงอะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่ต้องรับจบ มันอาจจะเป็นน้ำปิง อาจจะเป็นพี่เก่ง ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นทุกคนก็คงไม่อยากให้พวกเราต้องมาร้องไห้เสียใจ เพราะว่าเราโดนด่าทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรเงี้ยก็ก็อยากฝากทุกคนไว้ด้วยว่ารักศิลปินได้แต่รักให้ถูกวิธี แล้วความรักนั้นมันจะไปผลิบานในหัวใจของศิลปินที่คุณรักแน่นอน ศิลปินที่คุณรักจะมองย้อนกลับมาแล้วจะเห็นคุณเป็นคนที่แบบอยู่ในหัวใจของเขาอะซึ่งทุกสิ่งที่อยากให้ทำก็เพื่อทุกคนเลย อยากให้เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมากกว่า
เออ
อย่างอย่างแบบน้องเองอะไรอย่างเงี้ยน้องบอกว่าถ้าเจอพี่น้ำปิงกันเนี่ยก็จะขอกอดเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนตัวก็คือติดตามกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ๊ยกอดได้เลย จริงๆ
เออ
เอาจริง ๆ เลยไหมครับ แค่น้ำปิงได้มีชื่อร่วมกับน้องโฟร์ทในรายชื่อเนี่ย รวมถึงโนมินีทุกคนในแบบเอ่อในหมวด Celebrity รวมถึงทุกหมวดเนี่ยน้ำปิงว่าน้ำปิงดีใจมากๆแล้ว เราสองคนเป็นคนที่ชื่นชมเอ่อเจมีไนน์กับโฟร์ทมาตลอดว่าเป็นคู่บี
ใช่ใช่น้องเก่งน้องขยัน
แอลใช่ เป็นคู่ บี แอล ที่เก่งมาก มี character มี charisma มีความสามารถ That's why เขายืนอยู่ในวงการนี้ได้มานานขนาดนี้ พวกเราเป็นเพิ่งเป็น rookie เองอะพวกเราชื่นชมเขามาตลอดแล้ววันนี้แบบ
ใช่ใช่
มันไม่มีอะไรที่เราอยากทำลายเขาเลย มีแต่ความชื่นชมยินดี แล้วเราก็เห็นน้องพูดถึงเราอะพูดชื่อน้ำปิงออกมา มันก็ดีใจมากแล้วครับทุกคนคืออยากให้มองในความน่ารักของศิลปินที่มีให้กัน แล้วก็อยากให้แฟนคลับไปตามศิลปินมากกว่าว่าแบบ เออศิลปินเรายังรักคนคนนี้เลยอะแฟนคลับน้ำปิง ก็อยากให้รู้ว่าน้ำปิงรักน้องโฟร์ทอะน้องโฟร์ทก็เขาก็โชว์ความรักความน่ารักมาให้น้ำปิงอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ายินดีมากกว่าที่แบบ ตอนนี้มันข้ามค่ายแล้วมันยิ่งแบบบรรยากาศมันยิ่งน่ารักขึ้นเนาะพี่เก่งเนาะก็อยากให้
ใช่
ถ้าน้องขอกอดพี่เก่งอนุญาตไหมคะ
เป็นอย่างนั้นครับ
อะไรนะครับ
ถ้าน้องเขาขอกอดพี่น้ำปิงพี่เก่งอนุญาตไหมคะ
ได้ได้ได้โฟร์โฟร์น่ารักฮะว่าเจอมันเมื่อไหร่โฟร์กับเจมีไนน์แบบคุยสนุกตลอดฮะใช่
แต่เพลงใหม่น้องเพราะมากเลยครับ
อ่า
ใช่
ใช่เห็น mass ใน TikTok พอสมควรเลยมาก ๆ เลยก็ ไว้เจอกันแล้วเดี๋ยวเราน่าจะได้แบบถ่ายภาพร่วมกันอะไรอย่างงี้เดี๋ยวมาเอามาฝากแฟนๆแน่นอนนะครับ
ยังไงก็ขอบคุณแฟนๆหน่อยละกันที่แบบ support ในทุกทุกงานทุกงานของเราเลย
พี่เก่งเปิดก่อนได้ไหม
ครับก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับที่ support แบบพวกเรามาตลอดพักหลังๆมาแบบทุกคนแบบทุ่มเทเวลาแบบ support tag มาเล่นเทรนทุกอย่างเลยรวมถึงแบบ TikTok Award ด้วยขอบคุณที่แบบ support น้องครับขอบคุณที่รักในสิ่งที่น้องเป็นนะใช่ครับ
ใช่ครับเห็นมีการแจกวัว แจก
ใช
กระเป๋าทริปญี่ปุ่น
่
แจกปลาส้มปลาดิบ
ครับ
แจกอะไรสัพเพเหระคือ เราอยากให้มองว่าตรงนี้มากกว่าที่เป็นความสุขระหว่างทางที่เรารู้สึกว่า โอ้โห เราได้อะไรกลับมาเยอะมากแล้วอะแฟนๆ
ครับ
ได้ค้นพบเราได้กดไปโหวตเราตั้งกี่ล้านโหวตอะขอบคุณมากๆเลยครับที่ทำให้วันนี้จะได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเลยไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสเลยเป็นความสนุกระหว่างทางที่น้ำปิงมองว่ามันมีความหมายสำหรับน้ำปิงมากกว่าได้การได้รางวัลคือกำไร แต่ว่าสิ่งที่น้ำปิงเห็นอยู่ตรงหน้าคือความรักที่แบบแฟนๆมอบให้ตลอดระยะเวลาการโหวตทุกวันจนถึงวันนี้เรายังแบบ
อืม
appreciate มากเลยเนาะเราไม่คิดไม่ฝันเนาะว่ามันจะมากมายขนาดนี้แบบหลักสิบล้านยี่สิบล้านอะไรเงี้ยมันเกินความฝันไปมากแล้วก็ขอบคุณครับรวมถึงขอชื่นชมทุกด้อมเลยได้ไหมครับเพราะรู้สึกว่าแฟนคลับของทุกด้อมเลยที่ร่วมโหวตด้วยกันอ่ะทุกคนทุ่มเทหมดเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่
จริงๆ ถ้าเราสามารถให้รางวัลทุกคนได้ มันคงเป็นอะไรที่ดีมากๆ แต่โอเคการแข่งขันเหมือนที่น้องโฟร์ทบอกว่ามันมีการแพ้การชนะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือน้ำใจนักกีฬาที่เรามีให้กันไม่ว่าใครจากบ้านไหนจะได้ไป
ครับ
ทุกคนมีคุณค่าในแบบของตัวเอง แบบสุดท้ายไม่ต้องรอให้รางวัลมาการันตีว่าคุณมีคุณค่าแค่ไหน เราสามารถ define คุณค่าของตัวเองได้ น้ำปิงมีคุณค่าในแบบของน้ำปิง ทุกโนมินีทุกคนมีความน่ารักมีความสามารถในแบบของตัวเอง เพราะฉะนั้นยินดีกับแฟนคลับของทุกคนที่วันนี้คุณได้ support ศิลปินของคุณในการประกวดในการแข่งขันโหวตครั้งนี้แล้วครับ
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวจะแต่เก่ง insert นิดนึงค่ะบอก